สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรอตุลาครับ เพื่อความคมชัดของภาพระดับ โฟร์ เค นะครับ ก็เลือกคุณภาพสูงสุดของภาพ และในระหว่างที่รับชมก็ใช้นิ้วสัมผัสที่หน้าจอและขยายได้ วันนี้เรามาพูดกันถึงพระผงญาณวิลาศหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐจังหวัดเพชรบุรีครับ สร้างประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบสาม โดยประมาณนะครับ สองพันห้าร้อยสิบสี่ เนี่ย สองพันห้าร้อยสิบสาม สิบสอง เนี่ย โดยประมาณ ก็ไม่ได้ทำเป็นคลิปแรกนะครับ ผมเคยทำเอาไว้แล้วเกี่ยวกับพระผงญาณวิลาศ แล้วก็ได้รับความนิยม กดดูกันเข้าไปชมกัน ประมาณ สองหมื่น วิว ก็ถือว่าชื่นใจแล้วครับ ทีนี้เรามาดูครับ เราเรามาเปรียบเทียบครับ พระที่ ทันหลวงพ่อปลุกเสกกับไม่ทันหลวงพ่อ ผมใช้คำว่า ไม่ทันหลวงพ่อหมายความว่า สร้างขึ้นเมื่อหลวงพ่อท่านมรณภาพไปแล้ว องค์ซ้ายมือครับ ทันหลวงพ่อ นี่ครับ ส่วนองค์นี้ไม่ทัน องค์นี้ไม่ทัน ถ้าท่านผู้ชมไปย้อนชมในคลิปนั้นว่าวิธีสร้างเป็นอย่างไร จะจะไม่อธิบายซ้ำนะครับ ดูนะครับ องค์ขวามือเนี่ยได้จากเพื่อนที่เป็นทนายความ อยู่ในจังหวัดเพชรบุรีนั่นแหละครับ อันนี้มอบให้ฟรีครับ เพื่อเอามาถ่ายทำเปรียบเทียบ พระองค์ขวามือเนี่ย เจ้าของเดิมเนี่ยเขาเขาเช่าเมื่อปีประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ราคา สามพัน บาทนะครับ ท่านผู้ชมดู พระแท้เนี่ย อ่าดูไอ้นี่เอาความนิยมก่อน ความนิยมคือดูพิมพ์พระ อ่า พิมพ์พระแตกต่างกันมาก ทีนี้องค์ที่ไม่ทันหลวงพ่อเนี่ย เขาเอาพิมพ์พระมาจากพิมพ์ สมเด็จวัดระฆัง อ่า เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ผมจะเอาสมเด็จวัดระฆัง กรุวัดระฆังมาให้ดู นี่ครับ เป็นพิมพ์วัดระฆัง นี่นี่ปูนปั้นโบราณลงรัก กรุวัดระฆังครับ อันนี้ล้างมา ล้างน้ำเปล่า แล้วถ้าไม่ล้างเป็นอย่างนี้ นี่ครับ เป็นพิมพ์วัดระฆัง นี่ พระผงญาณวิลาศ หรือคนเพชรเรียกว่าสมเด็จหลวงพ่อแดงเนี่ย ที่ไม่ทันหลวงพ่อเนี่ยนี่เป็นพิมพ์วัดระฆังทีนี้เรามาดู องค์ที่ทันหลวงพ่อ คนละพิมพ์เลยครับ คนละพิมพ์ชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเจอพิมพ์วัดระฆังพิมพ์นี้นะ เนี่ยครับ ไม่ทันหลวงพ่อแน่นอน ทีนี้เรามาดู พระแท้เนี่ยพระทันหลวงพ่อเนี่ยสร้างประมาณปีสองพันสี่ สองพันห้าร้อยสิบสอง องค์นี้แน่ๆล่ะปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แห้งความแห้งฮะ อ่าดูหลังจะชัด เนื้อพระด้วย พระที่ทันหลวงพ่อจะสร้างด้วยเหตุ เอาเนื้อพระเนี่ย มวลสารเนี่ยมาตำในครก ใช้คนแรงงานคนตำเข้าไป เนื้อพระจะหยาบ เนื้อพระจะหยาบ แต่ดูขวามือเนี่ยเปียกและแน่น แล้วตัดเนี่ยจะเป็นแม่พิมพ์สองตัวคือแม่พิมพ์หน้ากับหลังเวลาตัดจะโยใช้มือธรรมดาตัด จะโยไปเรื่อยๆจะไม่ตรง แตกต่างไหมครับ แตกต่างชัดเจน ทีนี้เรามาดูที่ เป็นเนื้อแดง ส่วนผงตะไบเนี่ย วิธีสร้างจริงๆแล้วก็คือเขาเอาโลหะที่ คนสร้างร้อยตำรวจโทจรูญนะครับยศชั้นยศสมัยนั้นนะ ไป รองรับเอาขันไปลองเวลาวัดนั้นวัดนี้เขาเททองหล่อพระนะแล้วมีโลหะเกินมาเนี่ยเขาก็มา ไปเอาเอาขันมาแล้วก็เอาโลหะนั้นนะที่เกินน่ะมา ใส่ในขันเสร็จแล้วก็มาหลอมในหลายวัดเนาะก็ได้มาหลายหลายหลายชิ้นก็มาหลอมรวมเป็นแท่งแล้วก็ก็จ้างสำล้อคนถีบสำล้อรับจ้างถีบสำล้อ หน้าวัดคงคารามจังหวัดเพชรบุรีนะครับมาตะไบ พอตะไบได้ผงตะไบแล้วเนี่ยเขาก็จะเวลาตำมวลสารเนื้อพระเนี่ยตำเนี่ย ในหนึ่งครกเขาจะ เอาตะไบเนี่ยใส่ลงไปประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ มันก็จะฝังอยู่ในเนื้อเนี่ย อ่าทีนี้เราเรามาดูเนื้อดำนะ อ่าเนื้อแดงอีกแบบก็ได้ครับที่ตะไบเยอะ ก็จะมีความแตกต่าง สีเนี่ย เป็นสีผสมอาหารนะของแท้ ของท่านหลวงพ่อนะเพราะฉะนั้นสีเข้มอ่อนแก่จะไม่เท่ากันนะ อ่าอันนี้เอาไว้ทางนี้ดีกว่าสีเข้ม อ่า แต่พิมพ์พระเนี่ยจะชัดเจนถ้าเป็นพิมพ์สมเด็จพระระฆังก็ ก็ต้อง เอวัง เห็นไหมครับเนื้อพระจะหยาบ ทีนี้เรามาดู อ้าวเนื้อดำ เนื้อดำปัจจุบันเนี่ยเล่นเช่าหากันแพงมาก และมีระยิบระยับนั่นนะและเป็นพิมพ์วัดระฆังนะ น่าจะ ไม่ทันหลวงพ่อ อันนี้ดำนะแต่ไม่ดำมืดเห็นไหมครับ ไม่ดำมืดเพราะว่าอะไรเพราะแห้งไง ก็ยังคงเป็นเป็นพิมพ์ คนละพิมพ์นะ องค์ขวามือเนี่ยทันหลวงพ่อไม่ใช่พิมพ์สมเด็จพระระฆัง นี่ เป็นไงครับแตกต่างนะ แต่ที่เหมือนกันก็คือว่า ต่อไม่ใช่เหมือนกันที่แตกต่างกันครับขออภัย เนื้อพระจะจะหยาบ จะไม่แน่น หยาบกับแน่นก็ดูทางซ้ายมือเนี่ยแน่น ละเอียดนะ อันนี้ดูเนื้อเหลืองฮะเหลืองเหลือง เห็นไหมครับมีความแตกต่าง เฉพาะเนื้อพระก็ก็ดูก็รู้แล้วดูพิมพ์พระก็ก็ชัดเจน ทีนี้จะมีอย่างนี้ครับ ผู้ที่สร้างพระเนี่ยอันนี้เนื้อหลุดแล้วเนี่ย นอกจากที่ทันหลวงพ่อแล้วก็มีเนื้อพระละทัน แต่ กดพิมพ์ทีหลัง กดพิมพ์ทีหลัง คือใช้แม่พิมพ์ตัวใหม่ด้วยนี่ขวามือนี่ ท่านทำเนื้อพระทำเยอะ แล้วก็กดพิมพ์ทีหลังอันนี้ขอบจะเรียบร้อยขึ้นมาแต่ดูดูนี่นะครับดูความ ละเอียดของเนื้อพระ จะมีความแตกต่าง และจะแห้ง จะไปดูตำหนิยันเยินอะไรไม่ได้หรอกครับดูไม่ได้นะ นี่พิมพ์พระก็แตกต่างแล้ว อันนี้เนื้อพระทันนะครับหลวงพ่อปลุกเสกเนื้อพระไว้ แต่สร้างแม่พิมพ์ทีหลังปรากฏพิมพ์พระทีหลังด้วย อ้าวทีนี้เรามาดู เอาให้ชัดๆนะครับดูกันให้ชัดไปเลย เรียงลำดับนะท่านหลวงพ่อ ทั้งเนื้อพระและองค์พระที่ปลุกเสก องค์องค์กลางนี่ก็ก็ท่านหลวงพ่อ ตรงเนื้อพระนะครับ แต่กดแม่พิมพ์ทีหลังแล้วก็ไม่ใช่แม่พิมพ์เดิม ส่วนองค์ขวาเนี่ยไม่ทันหลวงพ่อทั้งหมดเลยทั้งเนื้อพระทั้ง ทั้งแม่พิมพ์แล้วก็เป็นแม่พิมพ์สมเด็จวัดระฆังอย่างนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ จากกันไปด้วยความเมตตา สวัสดีครับ